อ่าวันนี้ครับมาเที่ยวงานนะครับนี่ครับพระรามเจ็ดครับใครจะไปเที่ยวครับ วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่เลยครับวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาครับ เชิญไปเที่ยวงานลอยกระทงนะครับ นี่ก็เอารถคู่ใจมาครับเอาแกรนฟิลาโน่มาครับเอ่อรถคู่ใจครับ <laughs> มาเที่ยวเอ่องานลอยกระทง วันที่สิบเจ็ด ถึง เอ้ยสิบแปดถึง ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเนี่ยครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เลยครับ เทศบาลเมืองบางกรวยสืบสานวัฒนธรรมไทยครับ นี่สะพานพระรามเจ็ดครับสิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกหกครับงาน ลอยกระทง <laughs> นี่ครับงานลอยกระทงเห็นไหมครับ นี่สวยละสวยแล้วครับนี่ นี่สวยสวยสวยเลย นี่เห็นไหมครับ งานลอยกระทง นี่ครับแพนี่เห็นแบบรอบๆเลยครับรอบถนน นี่ นี่ครับบรรยากาศครับงานฟางฝางครับ อ่านี่เลยครับงาน นี่รอบๆเลยครับนี่ครับเดี๋ยวก็จะมีร้านค้ามาลงเยอะแยะมากมายที่นี่นะครับ นี่เดี๋ยวได้ดูกันครับ นี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ว้าว โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันที่ อะไร สิบแปดหรือเปล่า อ่าวันนี้วันที่อะไรแล้วเนาะ เดี๋ยวก็เจอกันนะครับเที่ยวงานนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับดาราเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับวันที่สิบแปด มีตลก เหยิน สกอร์เปียนนะครับสกอร์เปียนวันที่สิบเก้าก็เจอน้องเฟิร์สพร ชิตานะครับที่ยี่สิบที่ยี่สิบนี่ครับเจอกับ อาร์มชุติมาอาร์มชุติมาวันที่สิบเอ็ด ลิงประกิตครับโชว์สองรอบ วัน เวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยครับลิงประกิตจิ๊กๆนี่ครับวันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองยี่สิบสาม วงดนตรี ราชพฤกษ์แบนครับแบนนี่วันที่ยี่สิบสี่ครับพฤศจิกาหกนะครับ วงดนตรี Happy Music วันที่ยี่สิบห้าเจอกับวงดนตรี ไทยลือแบรนด์อาจารย์อาจารย์วันที่ยี่สิบหก สาวแหล่บ้านนาครับอาชา นี่นี่วันที่ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดรู้จักใครก็รู้จักครับลาบานูนครับเต็มวงครับมาเต็มวงนะครับนี่ นี่ครับอาหารอร่อยอร่อยนี่ครับดูเลยครับนี่ครับอาหารอร่อยครับ โอ้โหพระเจ้าจอร์จแล้วครับแน่เห็นไหมเห็นไหม โทรมาหาเบอร์นี้เลยครับสอบถามกันเลยครับว่าอะไรยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs> ศูนย์ประสานงานครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ ห้า ถึง เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ดีครับอมรชัยตั้มครับก็ดูครับนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ดูบรรยากาศครับครับ นี่บรรยากาศ อยู่ตรงใต้สะพานพระรามเจ็ดครับ เห็นไหมครับ ถ่าย <laughs> คู่ลงมาโนอยู่ครับ นี่ใต้สะพานพระรามเจ็ดครับเดี๋ยวเราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบรรยากาศนี่ถอยหลังให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแสงสีเสียงมากกว่านี้นะครับนี่บรรยากาศรอบๆทั้งหมดเลย มีฟางๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมี จอดรถจอดอะไรเยอะแยะมากมายครับนี่เลยครับเดี๋ยวจะพาชมครับจะพาชมแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่เราไปดูกันครับบรรยากาศเป็นยังไงครับนี่เดี๋ยววนไปดูเลยครับนี่เส้นทางพระรามเจ็ดครับ โอ้โห งานพระรามเจ็ดครับ วันที่สิบแปดครับสิบแปด <laughs> ถึงยี่สิบเจ็ดเนาะ นี่นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆถนนนะครับ อันนี้เราอยู่วงเวียนเอ่อการไฟฟ้านะครับพระรามเจ็ด เห็นไหมครับนี่วงเวียนการไฟฟ้าพระรามเจ็ดครับ นี่ <laughs> อ่าเห็นไหมครับ นี่เลยครับ นี่ผมอยู่วงเวียนอยู่เนาะ นี่คือสะพานพระรามเจ็ดนะ แล้วเราก็วนดูครับว่าตรงนั้นมีแสงสีเสียง มีไฟอะไรหรือเปล่าครับ ครับผมนี่นี่คือการไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมนะครับเบลล่าบีนะครับเบลล่าบี เบลล่าบี ไอ้ครับเขากำลังติดตั้งไฟกันอยู่นะครับ นี่แหละครับ ติดตั้งไฟกันอยู่นะครับ ก็เดี๋ยววันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ นี่เราก็จะได้ดูว่าร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับนี่ฮะ นี่ อยู่รอบๆโอ้โหเป็นกิโลนะครับเป็นกิโลเดี๋ยวคนก็เดินลอยกระทงแน่นขนาดดันริมน้ำไปลอยกระทงใต้สะพานพระรามเจ็ดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแสงสีเสียง โอ้โหแสงสวยๆนะครับนี่สวยครับสวยๆมากๆเดี๋ยวเราก็ <coughs> บรรยากาศมืดหน่อยครับวันนี้มืดเพราะไม่ได้ถ่ายกลางวัน อันนี้ช่วงเวลาประมาณ ตีหนึ่งนะครับผมมาช่วงเวลาตีหนึ่งครับ พรุ่งนี้น่าจะเริ่มจัดงานแล้ววันที่สิบแปดเนาะเขาบอกจัดงานวันที่สิบแปดตามป้ายโฆษณาที่ผมถ่ายไว้เมื่อกี้เนาะ อ่าเห็นแล้วใช่ไหมครับ อ่า นี่ตอนนี้ผมก็อยู่การเรียนรู้การไฟฟ้าสำนักงาน กลางครับนี่ฮะ <laughs> <coughs> นี่ครับนี่แม่ค้าก็เริ่มจัด เริ่มมุงทำผ้ากันแล้วครับ นี่ฮะล้อหมุนด้วยล้อหมุน โอ้สวยไฟสวยมากไฟสวย <coughs> นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะถึงใต้สะพานพระรามเจ็ดแล้วครับ ดูกันเลยครับ โอ้โหไฟมืดตึ๊บ <coughs> นี่ครับ บรรยากาศครับบรรยากาศนี่คือใต้สะพานพระรามเจ็ดนะครับ นี่ครับใต้สะพานพระรามเจ็ดโอ้โห เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวเราก็ไปดูครับ ที่ตรง แม่น้ำเป็นยังไง อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูใต้สะพานพระรามเจ็ดเลยครับว่าตรงตรงนู้นว่า จะลอยกระทงกันยังไงครับตอนนี้ก็เดินมาตรงใต้สะพานพระรามเจ็ดนะครับ ว่าพรุ่งนี้ วันที่สิบแปดก็จะลอยกระทงครับ พรุ่งนี้ น้ำเยอะหรือเปล่าเนาะนี่ครับใต้สะพาน เดี๋ยวเราก็ มาเที่ยวงานวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ ใต้สะพานพระรามเจ็ดเนี่ย ก็จะมีงานวันที่สิบแปดถึงยี่สิบแปดถึงยี่สิบแปดเนาะ เออครับผม นี่ใต้สะพานพระรามเจ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในงานครับวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาลอยกระทงเอ้ยพี่ลอยกระทงเออตรงวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมโอ้โหรถวิ่งกันเร็วมากเลย อ่านี่ครับ เราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายครับ นี่คือถนนพระรามเจ็ดครับนี่ครับนี่ หอหนุ่มก็อยู่กับรถคู่ใจมาแล้วครับ เราเจอกันครับนี่ครับโอ้โหครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเลยครับวนกลับครับว่า อ่าบรรยากาศตรงพระรามเจ็ดใต้สะพานพระรามเจ็ดเป็นยังไงต่อครับ อ่าไปกันเลยครับไปกันเลยพร้อมหรือยัง ไปดูครับบรรยากาศอ่าเราวนกลับไปครับวนกลับไปดูนี่คือ ใต้ทางด่วนครับทางด่วน <laughs> เลียบด่วนเลียบด่วน อ่านี่ครับอันนี้ก็มาถึงอันนี้มาจากจรัญสนิทวงศ์เนาะการเรียนรู้การไฟฟ้านะครับ นี่ครับอ่าไฟเหลืองแล้วไปก่อนครับไปกันเลย แป๊บนึงนะครับ โอ้ย อ่ะเรามาดูต่อครับ นี่ฮะแสงสีเสียงมาแล้วครับ <laughs> ถึงกล้องไม่ชัดไม่เป็นไรครับมันมืดตึ๊บครับ นี่นะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ <laughs> นี่นะครับ งาน งานมีพรุ่งนี้เหรอพี่ อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีกี่โมงพี่ อ๋อตั้งแต่บ่ายครับครับครับ โอเคงานมีตั้งแต่ตอนบ่ายนะครับวันที่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับครับผม นี่เลยครับ นี่ ศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้า โอเค นี่ครับ พรุ่งนี้ก็จะมีงานพระรามเจ็ด งานพระรามเจ็ดครับวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ดเนาะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับงานลอยกระทงวันที่สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด พรุ่งนี้ก็ตอนสายๆบ่ายๆก็จะมีการจัดงานขึ้นมาแล้วนะครับ ครับผมก็เตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวกันทั่วประเทศทั่วโลกทั้งฝรั่งไทยจีน มาที่ประเทศไทยนะครับ ก็ฝากข่าวสารไว้ทั้งหมดด้วยนะครับ ครับผม ดีเจหนุ่มหมอหนุ่มหรือว่า ติดตามกันนะครับ โอเคครับ รอดูนะครับ นี่เลยนี่ครับ กำลังทำงานติดตั้งร้านกันอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอครับตอนนี้เวลาตีสองครับตีสอง <laughs> ตีสองเขากำลังตั้งตั้งร้านกันพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆวันที่สิบแปดก็จะ ขายของกันแล้วนะครับครับผม <laughs> โอ้โหยาวเป็นกิโลครับใต้สะพานพระรามเจ็ดครับอ่ากรุงเทพเมืองไทยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกทั่วสารทิศประเทศไทยทั้งนอกประเทศนะครับก็มันก็อยู่ห่างจาก ต่อข้าวสารถนนข้าวสารไม่ ไม่กี่กิโลนี่ครับใกล้ๆกัน นี่ฮะโอ้โห แสงสีเสียงสวยๆอะไรนะ นี่นะครับเห็นเงียบๆพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับคึกคืนครับ อ่า ก็ นี่แหละครับ งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึง วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกหกนะครับก็ พรุ่งนี้ก็จะมีชาวต่างชาติหรือว่าคนจีนคนทั่วโลกนะครับหรือว่าเป็นคนไทยก็จะมาเที่ยวงานลอยกระทงวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ใต้สะพานพระรามเจ็ด ตรงการไฟฟ้านะครับบางกรวยหรือว่าเลียบทางรถไฟนะครับก็จากต่อข้อสายมานี่ก็พาต้าปิ่นเกล้าหรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลปิ่นเกล้า หรือข้ามสะพานพระรามแปดมา อ่าพระรามเจ็ดก็ยิงยาวมาเลยครับก็จะเห็นแสงสีเสียงครับ นี่บรรยากาศก็ถ้าเดินรอบๆก็เป็นกิโลนะครับอ่ามีมอเตอร์ไซค์จอด รถยนต์จอดถ้าไม่มีที่พักก็มีโรงแรมเอ่อ เบลล่าบีนะครับมีโรงแรมอยู่แถวนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีเอ่อดนตรีด้วยนะครับนี่ครับช่วงนี้นะครับ ก็แล้วเจอกันครับแล้วเจอกันครับ